เคยรู้สึกกันไหมครับว่าพักหลังๆเนี่ยสมาธิของเรามันสั้นลงเรื่อยๆ แบบตั้งใจจะทำอะไรแป๊บเดียวก็วอกแวกไปซะแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำตอบเรื่องนี้กัน ผ่านแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ จากหนังสือที่ชื่อว่า Dopamine Detox ของคุณ Thibaut Meurisse ครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้นะครับ คือเราก็มีความฝันนะ อยากจะออกแบบชีวิตให้มันดีขึ้น อยากจะไปให้ถึงเป้าหมาย แต่ทำไมก็ไม่รู้ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงเราไว้ ให้ติดแหงกอยู่ในลูปเดิมๆทุกวัน ไอความรู้สึกพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการกระสับกระส่าย อยู่ไม่สุข ไม่มีสมาธิ หรือว่าชอบผัดวันประกันพรุ่งกับงานสำคัญสำคัญ จุดสุดท้ายก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทำอะไรได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นจัง ความรู้สึกหงุดหงิดผิดหวังพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่ามันคือสภาวะที่เราถูกสิ่งต่างๆ กระตุ้นมากเกินไปนั่นเอง แล้วไอ้ตัวการที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ต้นตอที่แท้จริงคืออะไร หนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นเลยครับว่ามันอาจจะไม่ใช่ความผิดของเราซะทีเดียว แต่มันเป็นเหมือนศัตรูที่มองไม่เห็น เป็นพลังจากภายนอกที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยก็ได้ และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด คือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโดพามีนที่เราเคยเชื่อกันมาตลอด เรามักจะคิดว่ามันคือสารแห่งความสุขใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย มันคือโมเลกุลแห่งความอยากต่างหาก มันเป็นตัวที่คอยกระตุ้นให้เราโหยหา ให้เราอยากได้รางวัล และทำให้เรารู้สึกว่าต้องอยากได้อีกแบบไม่มีที่สิ้นสุด ประโยคนี้อาจจะฟังดูแรงไปหน่อยนะครับ แต่หนังสือเขาอธิบายไว้ชัดเจนเลยว่า ทุกวันนี้เทคโนโลยีต่างๆ โดยเฉพาะแอปในมือถือของเราเนี่ยกำลังใช้ประโยชน์จากวงจรความอยากของโดพามีนนี่แหละครับ ในการจี้ปล้นเวลาและความสนใจของเราไป เพื่อสร้างผลกำไรให้พวกเขา คำพูดนี้ทรงพลังมากเลยนะครับ มาจากอดีตผู้บริหารของ Facebook เองเลย มันเหมือนเป็นการตอกย้ำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่า สมองของเรากำลังถูกฝึก ถูกปรับสภาพให้คุ้นเคยกับการตอบสนองที่รวดเร็วพรวดพราด อยากได้อะไรก็ต้องได้เดี๋ยวนี้ ผลก็คือเราอดทนรออะไรนานๆ ไม่เป็นอีกต่อไป ภาพนี้อธิบายได้เคลียร์สุดๆเลยครับ หนังสือเขาแบ่งโลกรอบตัวเราเป็น สอง ระบบ คือระบบเปิด อันนี้ก็คือกับดักดูดเวลาชั้นดีเลย อย่างเช่นโซเชียลมีเดีย อีเมล หรือ YouTube ที่มีอะไรใหม่ๆ มาล่อตาล่อใจเราได้แบบไม่รู้จบ เทียบกับระบบปิดครับ ซึ่งก็คือพื้นที่แห่งสมาธิ อย่างเช่นการเปิดโปรแกรม Word เพื่อเขียนงาน หรือการทำอะไรสักอย่างที่มีเป้าหมายชัดเจน มันจะบังคับให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งตรงหน้าแค่เรื่องเดียว โอเค พอเราเห็นปัญหาแล้ว ทีนี้มาดูทางออกกันบ้าง ซึ่งมันไม่ใช่การทรมานหรือลงโทษตัวเองนะครับ แต่มันคือเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ ที่จะช่วยให้เรากลับมาเป็นนายของตัวเองได้อีกครั้ง คำว่า dopamine detox ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือการที่เราจงใจลดสิ่งกระตุ้นรอบตัวลงสักพักหนึ่ง เพื่อให้สมองที่เคยชินกับอะไรที่มันน่าตื่นเต้นตลอดเวลาได้กลับสู่สภาวะปกติ ผลที่ได้ก็คืองานที่เคยดูน่าเบื่อ ไม่น่าทำมันจะกลับมาดูน่าสนใจ แล้วเริ่มต้นทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่การกำจัดโดพามีนให้หมดไปนะ เพราะจริงๆแล้วมันเป็นสารเคมีที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตมากๆ แต่เราแค่ต้องการกดปุ่ม reset ให้ระบบการให้รางวัลของสมองเราเนี่ยมันกลับมาสมดุลกลับสู่สภาวะที่เป็นธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันแล้ว คือส่วนที่เอาไปปรับใช้ได้จริงทันที นี่คือหลักการ สาม ข้อที่เราสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้
ข้อแรกเลยก็คือ
ให้สร้างแรงเสียดทานครับ หลักการนี้ง่ายมากๆ แต่ได้ผลชะงัดเลย คือการทำให้ตัวการที่คอยดึงสมาธิของเราเนี่ยมันเข้าถึงได้ยากขึ้นอีกนิดหนึ่ง เช่น ลองย้ายแอปโซเชียลมีเดียที่เล่นบ่อยๆ ไปไว้หน้าสุดท้ายของมือถือ หรือตอนทำงานก็เอาโทรศัพท์ไปวางไว้อีกห้องหนึ่งเลย แค่ความขี้เกียจเล็กๆ น้อยๆ ที่จะเอื้อมไปหยิบเนี่ยแหละครับ จะกลายเป็นเกราะป้องกันสมาธิชั้นดีของเราเลย ต่อมาข้อที่สองครับ ให้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยระบบปิด แทนที่เราจะตื่นนอนปุ๊บแล้วหยิบมือถือมาไถฟีดโซเชียลทันที ซึ่งนั่นคือการโยนตัวเองเข้าไปในระบบเปิดตั้งแต่เช้าเลย ลองเปลี่ยนครับ ลองเปลี่ยนมาเริ่มต้นวันด้วยการทำอะไรที่เป็นระบบปิด เช่น การเขียนแผนของวันนั้นลงในสมุด หรือการทำงานเล็กๆ สักชิ้นให้เสร็จ การทำแบบนี้จะช่วยตั้งหลักให้สมาธิของเราดีไปได้ตลอดทั้งวันเลยครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ สาม คือการฝึกกิจกรรมที่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันครับ กิจกรรมอย่างการนั่งสมาธิ การยืดเส้นยืดสาย หรือแค่การออกไปเดินเล่นเงียบๆเนี่ย แม้มันจะดูไม่น่าตื่นเต้นเร้าใจเลยนะครับ แต่มันคือการฝึกสมองชั้นยอดเลยนะ มันช่วยให้สมองเราสงบลง แล้วก็ช่วยต้านทานความอยากที่จะต้องหาสิ่งใหม่ๆ มากระตุ้นอยู่ตลอดเวลา พูดง่ายๆคือ มันเป็นการให้ระบบโดพามีนของเราได้หยุดพักอย่างแท้จริงครับ เอาละครับมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะเชื่อมโยงเครื่องมือทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยกลับไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่า นั่นก็คือการกลับไปออกแบบชีวิตในแบบที่เราตั้งใจเอาไว้ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากให้จำไว้เลยก็คือการทำ dopamine detox เนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายในตัวเองนะครับ แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะช่วยสร้างพื้นที่ว่างในสมองของเราทำให้เรากลับมามีสมาธิ มีความชัดเจนมากพอที่จะกลับไปลงมือทำในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ นั่นก็คือการออกแบบชีวิตที่เราต้องการนั่นเอง และแน่นอนครับว่าถ้าอยากจะเข้าใจคอนเซปต์นี้แบบลึกซึ้งจริง ๆ พร้อมกับได้แบบฝึกหัดและวิธีการแบบเต็มๆ ไปลองทำตาม การสนับสนุนผู้เขียนด้วยการไปหาซื้อหนังสือฉบับเต็มมาอ่าน ก็เป็นสิ่งที่แนะนำมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองที่น่าสนใจให้เราได้กลับไปคิดกันนะครับ ลองเปลี่ยนมุมมองดูว่า ถ้าจริง ๆ แล้วสมาธิไม่ใช่สิ่งที่เราขาดแคลน แต่เป็นสมบัติล้ำค่าที่เราต้องคอยปกป้องมันจากสิ่งต่างๆ รอบตัวล่ะคำถามสำคัญก็คือ แล้ววันนี้เราจะเริ่มปกป้องสมาธิของตัวเองได้อย่างไร